ครับเมื่อกี้นี้ก็ผมไปประชุมนะครับร่วมกับกำลังทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งทีมงานสืบสวนสอบสวนนะครับตอนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับที่เราทราบก็คือมีอยู่3จุดนะครับคดีนี้เริ่มจากการปล้นรถที่สุไหงปาดีนะครับจากชาวบ้านนะครับปล้นรถมา2คันอันนั้นเราก็เบื้องต้นทราบตัว รู้กลุ่มจำนวนคนร้ายแล้วนะครับแบ่งเป็น2ชุดแล้วก็หลังจากได้รถมาก็มาปล้นที่นี่นะครับนี่คือจุดที่2ที่เป็นจุดสำคัญมีการปล้นทองมีการทุบกระจกแล้วก็ ผมได้ให้ทางสวท.เข้าเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุได้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วในส่วนนี้ตรงนี้คนร้ายมาที่ตรงนี้คือใช้รถยนต์2คัน นะครับและรถมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นที่พิสูจน์ทราบเห็นชัดเจนแล้ว2คันก็รวมรถ4คัน นะครับคนร้ายก็มาประมาณ10คน นะครับหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ ปล้นเสร็จแล้วก็ใช้เวลาประมาณ10นาทีก็ขับรถ มุ่งหน้าไปที่สุไหงปาดีเส้นทางเดิมแล้วก็ขณะนี้ทราบว่าเราได้เจอรถทั้ง2คันที่ปล้นมาอยู่ที่ในสวนปาล์มก็ห่างจากพื้นที่แม่น้ำโกลกประมาณสัก700เมตร700 เมตรก็เป็นจุดที่3ที่เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่เกิดเหตุตรงนั้น
อืมค่ะพฤติกรรม
ครับ ก็อย่างที่เราเห็นใน สื่อมวลชนได้เห็นในสื่อต่างๆนะครับก็เป็นการ เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการปล้นของ ผู้กระทำผิดทั่วไปนะเป็นลักษณะการเป็นการกลุ่ม นะครับที่มาปล้นเหมือนกับที่เคยปล้นมาที่2-3 ครั้งนะครับที่ได้มา แต่ว่าในกลุ่มนี้จริงๆก็เดี๋ยวต้องรอการตรวจพิสูจน์อีกนิดนึงนะครับ แต่โดยพฤติการเนี่ยก็อย่างที่เราทราบนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ซึ่งส่วนหนึ่งเรามีข้อมูล หลักฐานของกลุ่มเหล่านี้พอสมควร นะครับก็เริ่มต้นมาจากสุไหงปาดีก็มาก่อเหตุเสร็จแล้วก็ มุ่งหน้าไปที่บริเวณสวนปาล์มนะครับตอนนี้เรากำลังติดตามอยู่ว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ นะครับ
ค่ะ
ก็คนร้ายมาก็แต่งชุดนะครับ ชุดดำนะครับพร้อมอาวุธปืนทั้งอาวุธปืนสั้นปืนยาวและที่สำคัญก็มีระเบิดด้วยในการหลบหนี3ลูกระเบิดไปแล้ว2ลูกเหลือ1ลูกนะครับจากพฤติการตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหนซึ่งเรามีฐานข้อมูลอยู่เดี๋ยวรอให้มันชัดๆก่อนนะครับตอนนี้การตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุก็ผมคิดว่าคืบหน้าไปพอสมควรก็ได้พยานหลักฐานพอสมควรรอให้มันชัดๆตรงนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ปานเพชรท่านก็ เป็นห่วงใยนะครับได้สอบถามผมมาท่านแม่ทัพภาคที่4นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกธนาก็เพิ่งประชุมกันนะครับเมื่อกี้ท่านก็เป็นห่วงท่านให้พรุ่งนี้ท่านจะให้ท่านผู้ช่วยธนพลมาประชุมติดตามความคืบหน้าวันนี้ท่านได้สั่งการไปพอสมควรแล้วนะครับในเรื่องที่เกิดเหตุทั้ง3ที่ให้ความสำคัญหมดทั้ง3ที่การสอบพยานบุคคลต่างๆนะครับก็มีความคืบหน้าไปเยอะเหลือการไล่กล้อง อีกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าในการปฏิบัติการทั้งหมดมันมีคนมีวัสดุอุปกรณ์ นะครับมันก็ต้อง มีการ ใช้ทุนในการจัดหาต่างๆ อย่างเช่นรถในหลาย ๆ คดีเราก็จะรู้ว่ารถเนี่ยก็ เป็นการซื้อมานะครับ การเดินทางไปของคนการใช้การจ่ายมันก็ต้องมีมั่งแต่ว่าส่วนที่จะเกี่ยวข้องยังไงเนี่ยผมยังไม่ยืนยันนะเดี๋ยวรอให้มันชัดๆก่อนนะครับเอาพยานหลักฐานต้องตอบไปตามพยานหลักฐานให้มันชัดก่อน เรื่องนี้ก็ เอาสองประเด็นก่อนประเด็นแรกในการสืบสวนสอบสวนผมยังไม่ทราบว่า นะครับมันเราเพียงแต่คาดการณ์ว่ารถหลังเกิดเหตุแล้วไปที่ชายแดนอาจจะเป็นกลุ่มที่ข้ามไปข้ามมาอันนี้ยังต้องขอการสืบสวนให้มันชัดๆก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องพูดตามพยานหลักฐานก่อนเพราะอาจจะไปทิ้งไว้แล้วก็ย้อนกลับมาอะไรเป็นไปได้หมด นะครับ ไอ้นี่ ในส่วนที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของชายแดนมันก็เป็นพื้นที่ที่มันยาวต่อเนื่องเฉพาะภาค 9เนี่ยชายแดนที่ติดเนี่ย600กิโลเป็นทางน้ำ100กว่ากิโลนะเป็นทางพื้นดิน400กว่ากิโลแต่ที่มีปัญหาที่ เป็นปัญหาที่ กระทบกระทั่งกันมั่งแล้วก็ข้ามไปข้ามมาจริงๆก็คือช่วงของจังหวัดนราธิวาสนะครับประมาณ100กว่ากิโลตรงนี้ได้พูดกันนะครับในเชิงนโยบายก็ท่านผบ.ตร.ท่านรองสำราญหลายคนนะครับผู้ หลักผู้ใหญ่ก็ได้หยิบยกประเด็นนี้มาเพื่อจะหาทางช่วยกันสกัดกั้นเพราะปัญหาหลายอย่างมันก็เป็นปัญหาทั้งสองประเทศ นะในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องสินค้าหนีภาษีต่างๆอันนี้ก็พูดคุยกันอยู่ แต่ในส่วนของฝ่ายปฏิบัติเราก็มีกำลังที่ป้องกันอยู่แต่เนื่องจากมันเป็น เส้นทางธรรมชาติ นะครับค่อนข้างกว้างแล้วชาวบ้านก็ยังชาชินกับการข้ามไปข้ามมานะครับสองฝั่งอันนี้ก็เป็นมาตรการที่จะต้อง ปฏิบัติในเชิงนโยบายแล้วก็ในเชิงของการปฏิบัติครับ